สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ถ้าคุณตัดจบกับเขา เขาจะรู้สึกยังไง มาดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะเหมาะกับคนที่กำลังมีปัญหา กำลังมีปัญหากับคนรัก กำลังมีปัญหากับคนที่คุยคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์อาจจะคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณคิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณตัดจบกับเขาไปเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง มาดูกันนะคะ หรือคนที่รักกันดีอยู่แล้วแต่อยากรู้ก็ได้ว่าถ้าเกิดเขาขาดคุณไปเขาจะรู้สึกยังไง ก็มาดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ มา เริ่มกันเลยนะ ถ้าคุณตัดจบกับเขา เขาจะรู้สึกยังไง Judgment Page of Swords Queen of Wands Queen of Swords อืม เฮ้ย อะไรอ่ะ Queen of Cups คือไพ่ Queen ออกมาหมดเลย เหลือ เหลือ Queen อะไรเนี่ย Queen ดาบ Queen ไม้ Queen ถ้วย เหลือ Queen เหรียญยังไม่ออก Energy Feminine สูงมาก คือถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้หญิง เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้หญิง เขาก็ต้องมี Energy ของ Feminine ค่อนข้างสูง ถึงจะเป็นผู้ชายก็เถอะ Hermit The Lover Ace of Wands ขอขยาย Ace of Wands นะคะ Two of Cups ขออีกสักใบสิ Eight of Cups โอ้โห คนคนนี้นะ เออ คนคนนี้ คนที่คุณถามถึงอยู่อ่ะ เขาเป็นคนที่ อีโก้สูงมาก อีโก้จัดมาก เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อเลยแหละ เป็นคนหัวดื้อ เป็นคน เอ่อ หัวดื้อ หัวแข็ง เป็นคนเด็ดขาด เด็ดขาดแบบ ใจเด็ดอะ ถ้า ถ้าคุณบอกเลิก ถ้าคุณตัดจบ ถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกจากชีวิตเขา เขาจะปล่อยคุณไป เขาจะปล่อยคุณไป ต่อให้เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณ ต่อให้เขาจะยังรักคุณ ยังห่วงใยคุณ เขาเลือกที่จะนิ่ง เขาอาจจะแบบไม่มาทะเลาะอะไรกับคุณก็ได้นะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าคุณ ถ้าคุณบอกว่าเราเลิกกันเถอะ เขาก็เลิก เขาจะไม่มีการมาอ้อนวอน มาคุกเข่าขอร้อง หรือว่าเสียน้ำตาร้องไห้ฟูมฟายอะไรให้คุณเห็น เขาอาจจะยังแบบว่า ตามดูชีวิตคุณอยู่แบบเงียบๆ แต่ไม่ คือ คือถ้าช่วงที่สมมุติเลิกกันใหม่ๆ ถ้าคุณตัดจบหรือว่าบอกเลิกเขาใหม่ๆเนี่ย ช่วงที่เขายังทำใจไม่ได้ เขายังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ เขาอาจจะแบบมาแอบมอง แอบส่อง หรือว่าส่องคุณทางโซเชียลก็ได้ หรือถ้าอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแอบมาติดตามดูชีวิตของคุณ อาจจะสืบเรื่องราวของคุณจากเพื่อนฝูงอะไรแบบเนี้ย แต่เขาจะไม่เข้ามาคุยกับคุณ ไม่ติดต่อคุณ คือเขาจะเหมือนแบบเงียบหายตายจากจากคุณไปเลยอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่ายังติดตามชีวิตคุณอยู่ไหม ยังติดตาม ยังเฝ้ามองคุณอยู่ ยังแอบดูคุณอยู่ คือยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่ แต่เมื่อคุณบอกว่าเลิก เขาก็โอเค เขาก็จะเลิก คุณเห็นไหม Queen of Wands Queen of Swords ออกมาคู่กันขนาดนี้ Judgment คือมันเหมือนกับว่า จะเอายังไงก็เอาอะ ถ้าคุณ ถ้าคุณบอกว่าเลิก โอเค เลิกก็เลิก ถ้าคุณอยากจะจบ เขาก็ยอมจบ เขาจะไม่แบบขอร้อง ไม่อ้อนวอนอะไรเด็ดขาด แล้วก็อย่างไพ่ใบเนี้ย ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย Ace of Wands เนี่ย ผู้อ่านมีความสงสัยว่า เอ่อ Ace of Wands เนี่ยหมายถึงเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือเปล่า จึงได้ถามไพ่ คือตอนแรกมันก็ยังไม่เคลียร์มันออกมาเป็น Two of Cups ให้มันขยายไพ่ Ace of Wands แล้วไพ่ใบเนี้ย ใบสุดท้ายที่ผู้อ่านถามว่า เขาจะเริ่มต้นใหม่ Two of Cups เนี่ยหมายถึงคุณหรือเปล่า เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือเปล่า แต่มันออกมาเป็น Ace of Cups ซึ่งหมายความว่าต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหน เขาก็จะปล่อยมือคุณไป ถ้าคุณตัดจบ ถ้าคุณเลิก ถ้าคุณเลือกที่จะ ตัดเขาออกจากชีวิต เขาก็จะไป อืม เขาก็จะไป เห็นไหม ภาพมันหมองหมอง เขาจากไปด้วยความรู้สึกเศร้า เขาจากไปด้วยความรู้สึกแบบ เสียใจ ผิดหวัง ถามว่ารักไหม รัก ก็รัก ยังรัก แต่ แต่จบ ถ้าคุณจะจบ เขาก็จะจบ เขาก็จะไปให้ จะไม่มีแบบว่า ขอโอกาส ร้องขอโอกาส แต่ Ace of Wands กับ Two of Cups ที่ขึ้นมาหมายถึงอะไรรู้ไหม คือจริงๆอ่ะ ผู้อ่านมีความสับสนในใจอยู่นิดนึง จริงๆมัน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 อยู่ในใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่าแค่ยังไม่แน่ใจว่าหมายถึงคุณหรือหมายถึงคนอื่นแค่นั้น เพราะว่ามันมีไพ่ Lover ออกมา แล้วก็มี Ace of Wands ออกมาอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ บางคนที่คุณถามถึงเขามีตัวเลือกนะคะ เขามีตัวเลือกไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวหมายถึงว่าถ้าไม่มีคุณ เขาก็ยังมีคนอื่นๆ ที่รอให้เขาพิจารณารอให้เขาเลือกอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือเขาอาจจะแบบ ถ้าเขาทำใจได้แล้วอ่ะ เขาก็อาจจะ move on แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เขาเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ แต่เขาไม่ย้อนกลับมา เขาไม่เลือกที่จะย้อนกลับมา เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังไม่ได้ตัดจบนะ แล้วคุณมาดูคลิปนี้ก่อน เพื่อ เพื่อที่แบบว่าคุณอยากรู้ อยากรู้ว่าถ้าคุณตัดจบ ถ้าคุณเลิกกับเขา ถ้าคุณแบบเผลอพูดคำว่าเลิกกันเถอะออกไปอย่างเงี้ย หรือคุณไปบล็อกเขา หรือตัดเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไง เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะถามว่าเขา เขาจะเจ็บปวดเสียใจไหม ก็อาจจะเจ็บปวดอาจจะเสียใจ แต่เขาจะ move on เขาจะไม่ย้อนกลับมา ถ้าคุณบอกว่าเลิก เขาก็จะเลิกเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้คิดจะเลิกจริงๆ อย่าเพิ่งไปพูดคำว่าเลิก คิดดูให้ดีก่อนนะคะ เรื่อง เรื่องของแต่ละคนนะมัน มัน มันเล็กน้อยหรือว่ารุนแรงต่างกันอะ เพราะฉะนั้นคุณคิดทบทวนให้ดีก่อนว่าเขาทำอะไรผิด เขาทำอะไรให้คุณโกรธ ทำอะไรให้คุณเสียใจ หันหน้าคุยกันได้ไหม ปรับความเข้าใจกันได้ไหม หรือว่าคุณไม่ไหวแล้วจริงๆ คุณไม่เอาแล้ว คุณพอแล้ว อ่า อย่างนั้นตามใจตามสบายเลย คุณตัดจบได้เลย เพราะเขาก็พร้อมที่จะจบเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากเลิกกับคุณอะไรอย่างนี้นะ แต่เขาเป็นคนที่ ไม่ง้อใครอ่ะ เขามีอีโก้ของตัวเองอ่ะ อีโก้สูง สูงลิบลิ่วเลย เป็นอีโก้ประเภทที่ว่าถ้าใคร ถ้าใครไม่เห็นค่าเขา ถ้าใครอยากจะทิ้งเขา อยากจะตัดเขาออก เขาก็พร้อมที่จะเดินออกจากชีวิตของคนคนนั้น อะไรแบบเนี้ย อืม แต่ก็อย่างที่บอกว่าในช่วงแรกถ้าเขายังแบบตัดใจไม่ได้ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขาก็อาจจะมีส่องมีมองอยู่ แต่ถ้าเขาไปเริ่มต้นใหม่เมื่อไหร่ ก็คือเขาไปเลย ถ้าเกิดมีคนใหม่เข้ามา หรือว่าเขาไปเริ่มคบเริ่มคุยกับใคร เริ่มสานสัมพันธ์กับใครเมื่อไหร่ เขาก็จะไปเลยนะ ทีนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาเนาะ จริงๆอะ จริงๆตอนแรกอะว่าจะดูว่าเออเขารู้สึกยังไง แล้วคงจะได้มีคำถามได้เปิดไพ่เพิ่มว่า แล้วเขาจะ จะง้อคุณไหม เขาจะทำยังไง แต่ไพ่ออกมาเคลียร์แล้วอะ ไพ่มันออกมาหมดเลยว่า เออเขาไม่ง้อ มันอาจจะมีช่วงที่เขาจำศีลเลยอะค่ะ มีช่วงที่แบบว่าช่วงเลิกกันใหม่ๆ ที่คุณบอกเลิกเขา ถ้าคุณเลิก ถ้าคุณจะเลิกนะ หรือช่วงที่คุณแบบเริ่มบล็อกเขา ตัดขาดเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะนิ่งเงียบ ถ้าคุณรอให้เขามาง้อ คุณอาจจะไม่ได้รับการง้อ เขาอาจจะมาส่องคุณบ้าง แต่เขาจะนิ่ง เขาไม่ take action ใดๆทั้งสิ้น นิ่งเหมือนจำศีลเหมือนเข้าถ้ำเลยล่ะ แล้วเมื่อเขาพร้อมเมื่อไหร่ หรือว่ามีคนอื่นเข้ามา เป็นคนเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเข้ามา เขาก็พร้อมที่จะไปดูใจกับคนนั้น เปิดโอกาสให้คนอื่น แล้วเขาก็จะ move on ไปจากคุณ อืม เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้นะคะ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่จะทดสอบหรือทดลองใจคู่ของคุณ ถ้าคุณจะมาทดสอบ บางคน อันนี้แค่บางคนนะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ คือบางคนจะชอบแบบว่าติดปากเลิกกันเถอะ อะไรแบบเนี้ย ทะเลาะกัน งอนกัน เล็กๆน้อยๆก็แบบ เลิกเลิกเลิก อะไรแบบเนี้ย ติดปาก ทั้งๆที่ไม่ได้ ไม่ได้คิดจริงๆ บางคนก็รับได้ เขาเข้าใจ เขาก็จะแบบโอเค คำว่าเลิกมันไม่ได้มีความหมายว่าเลิกจริงอะไรเงี้ย เขาเข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่บางคนถ้าอย่างคนเนี้ย Energy ของคนเนี้ย ถ้าคุณไปพูดว่าเลิก คือเขาไปเลยนะ ถ้าคุณอยากได้เขากลับมา คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายไปง้อเขา คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายไปง้อเขาเอง อืม Queen of เอ่อ Queen of Swords เนี่ย อย่างที่รู้ๆคือ ตัดฉับ ตัดขาดได้แบบเด็ดขาดเย็นชา แล้ว Queen of Wands Energy ของความดื้อดึง ความแบบว่า ฉันเลิศ ฉัน อยู่เหนือคนอื่น ฉันมีดีของฉัน ฉันไม่ง้อใครอะไรอย่างเงี้ย Energy ของความหัวดื้อ ดื้อรั้น อีโก้ ความเด็ดขาด เพราะฉะนั้น แล้วก็มากับ Hermit อีก นิ่งมาก คือ คุณอาจจะไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแบบ เสียใจหรืออะไรหรือเปล่า เพราะเขาจะนิ่ง นิ่งไปเลยจนคุณไม่รู้เลยว่าเขา เขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่พูดอะไรเลย เขาก็จะเงียบไปเลย ถ้าคุณบล็อกเขา เขาก็จะไม่พยายาม อ่ะ กรณีนี้ถ้าคุณแบบแค่คิดจะบล็อกเขา เขาจะไม่ไปตามตื้อตามง้อไม่หาทางที่จะไป ที่จะไป เอ่อ ง้อคุณนะ ไปหาถึงหน้าบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย คนคนเนี้ย มันไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย ถ้ารักกันจริงๆอ่ะ มันต้องมาง้อสิอะไรอย่างเงี้ย อย่าคิดอย่างนั้นนะ เพราะมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต่อ ต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหน บางคนน่ะ บางคนนะคะ พูดถึงบางคนนะ ต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหน แต่เขาเป็นคนแบบเนี้ย เขา เลือกที่จะแบบ รักศักดิ์ศรี เลือกที่จะแบบว่า บางทีเขาอาจจะง้อคนไม่เป็น หรือว่าเป็นคนนิสัยแบบนี้ เป็นคนแบบ เย็นชา นิ่งๆ เฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณ แต่ว่า คุณต้องเข้าใจนะว่าคนแต่ละคนมันมีหลายรูปแบบ ลักษณะนิสัยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน จะเอา บรรทัดฐานอะไรมาตัดสินใครไม่ได้หรอก อืม เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูเป็นรายบุคคลไปเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เตือน เตือนกันเอาไว้ ถ้าคุณอยากตัดเขาจริงๆ คุณตัดได้เลย เขาไปแน่นะคะ แต่ถ้า คุณไม่ได้อยากตัดเขาออกไปจากชีวิตจริงๆ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปตัดเลย ลองหาวิธีใหม่ดีกว่า ลองคุย ลอง ลองแบบว่า หันหน้าเข้าหากันปรับความเข้าใจกันก่อนนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกัน โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ